คุณยายสับหน่อไม้ดองนะคะ ช่วงนี้หน้าฝน หน่อไม้ที่สวนเราก็จะเยอะนิดนึง ไผ่กิมซุงนะคะ กินไม่ทัน ยายเลยจะสับทำหน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้ส้ม ยัดใส่ขวดไว้กิน ถนอมอาหารนะคะ หน่อใหญ่มากเลย เส้นหน่อไม้ดองยาย สับ สับให้มันรอบๆแล้วค่อยหั่นนะคะ เสร็จแล้วก็แช่น้ำเกลือบ่ยาย แช่น้ำเกลือแล้วค่อยคั้นมา ดูคุณยายชำนาญมากเลย เอามาจากบ้านสวนนะคะ หั่นรอบแล้วก็จะสับใหม่นะคะ สับใหม่ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดนะคะ สับตรงปลายมัน สับเสร็จแล้วก็หั่นนะคะ